เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ ดีดีค่ะทุกคน เริ่มเขียวขึ้นทุกวันแล้วนะคะ บ้านป่าชนบท อากาศเป็นยังไง อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ค่ะ อยู่ที่นี่บ้านยายเจิ้มไม่เคยอยู่หม่องอื่นนะคะ อยู่หม่องอื่นเขียวหมดแล้ว แต่อยู่นี่เขียวอยู่แต่ยังเย็นอยู่ค่ะ ที่เบิดเดือนพฤษภาแล้ว อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ค่ะ ผักยายเจิมก็บ่ได้กินดอกปีนี้ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ไม่ได้กินกินตอนไหนก็ค่อยกิน จะเกิดตอนไหนก็ค่อยเกิดแล้วค่ะ เอาสวยๆงามๆให้ทุกคนดู ยามเช้าสดชื่นค่ะ สายมาก็บรรยากาศดีเหมือนเดิมค่ะทุกคน บรรยากาศดีแต่บ่ฮ้อนเด้อค่ะ ยังเย็นๆอยู่ค่ะยายเจิมก็มาหดดอกไม้ หดน้ำดอกไม้ค่ะ หดน้ำดอกไม้หดน้ำผัก อันในดอกไม้ม่วงๆหม่องนี้ก็ตัดออกแล้วค่ะ เพราะว่าแก่แล้ว ตัดออก อันนั้นก็ไอ้ยังเกาะอัน ดอกดาวเรืองยายเจิมหว่านไว้นี่แหม เพราะว่าปีนี้ไปอยู่ไทยโดนก็เลยบ่มีเบี้ย ถ้าเบิ่งว่าสิได้เบิ่งบ่ค่ะหม่องนี้เหลืองๆนะ อันนี้ก็ดอกสีแดงมีดอกเดียวก็งามได้ค่ะทุกคน บรรยากาศวิวพันล้าน พาได้พระเอกสเตฟานมาเบิ่งนำกันคือเก่าเด้อค่ะ มีที่ไหนอีกแล้วที่จะสวยงามอย่างนี้สำหรับยายเจิมนะคะหม่องนี้ยังบ่ทันได้ตัดออกหรอกค่ะ ยังเหลืออยู่ไว้อยู่แล้วค่อยตัดออก แต่ดอกอันนี้แหน ปีนี้คืองามแท้สันเดทิวลิปสีเหลืองเนี่ยค่ะทุกคน ดีมากเลยค่ะ มันฝรั่งก็ยังบ่เกิดค่ะ ถั่วลันเตากับถั่วพุ่มก็ยังบ่เกิด เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ หม่องยายเจิมอยู่ถึงจะอากาศดีสวยงามแบบนี้นะคะ แต่มันบ่ทันฮ้อนค่ะ ยังอากาศเย็นอยู่เดือนพฤษภาบ่เคยเป็นจั่งซี้ค่ะ ปีแรกค่ะที่เป็นอย่างนี้ หม่องนี้ก็เม็ดดอกไม้ที่หว่านไว้แต่ตอนที่ว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นั่นล่ะค่ะ แล้วค่อยมาชมกัน ทางนี้จะ นี่ค่ะผักชี นี่หน่อไม้ฝรั่งเป็นจั่งซี้ค่ะนี่ เห็นบ่ คือบ่ปลูกหลายๆเลยคน ก็ปลูกแค่นี้แหละค่ะ ปลูกหลายๆก็มันไม่ค่อยงามนะก็เลยบ่อยากปลูกค่ะ ไปค่ะไปหดอัน หดผัก หดน้ำดอกไม้ช่วยยายเจิมค่ะ แต่มาว่าแววตั้งหน่อยก่อนพระเอกเดินเข้าบ้านค่ะทุกคน จริงๆถ่ายบอแวมแวมพระเอก เห็นว่าชัด แล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นดอกอิหยังเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวให้บานก่อน เพราะว่าจะบอกตอนนี้ก็ จะบ่รู้นะ เพราะว่ายังบ่เห็นดอก ทุกคนเบิ่ง เจิมก็อยู่กับธรรมชาตินี่ค่ะทุกคน สดชื่นใจจริงๆ เสียงนกอันนี้น่ะยายเจิมชอบมากค่ะ นี่นะแม่ เพื่อนนี่แหละเป็นนก สดชื่น ใจสดชื่นกาย ธรรมชาติบำบัดจิตใจและร่างกายค่ะ แดดก็ดี แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่ รดน้ำแล้วก็มาถ่ายทุกคนเบิ่งค่ะ แดดดีนี้ก็จะดีมากเลย แดดดีทำไมถึงดี แดดดีจิตใจก็ดี เบิกบานเพราะว่าได้เห็นแสงแดด แล้วก็ได้ใช้ไฟด้วยค่ะ โซลาร์เซลล์ ใช้ ไฟ ฟรีแล้วก็ได้ขายได้เงินด้วยค่ะ ค่ะทุกคนวิถีชีวิต สองตายายอยู่ในบ้านป่าชนบทสวีเดน มีแต่ป่าอีหลีค่ะ ป่าล้อมรอบไปหมด ไม่มีผู้คนค่ะ มีแต่สองตายายไปค่ะไปเบิ่งทางนี้ นี่ค่ะ ผัก แป้น ผักหอมฝรั่ง อันนี้ก็ผักไอ้ หยังก็ ซาลาลีก็เกิดอยู่เด้นี่ ซาลาลีคือพาสลีพาสลีนั่นแหมค่ะนั่นกำลังเกิดตอปอเตแปอยู่นั่นโอ้ยขึ้นหลายๆแน่เด้อเพราะว่าผักพาสลีเนี่ยเขาจะมีอิหยังกับประโยชน์มากแต่ยายเจิ้มเก็บกินทุกวันล่ะค่ะนี่เห็นบ่ ปงขึ้นมานี่ แต่ว่าผักอันนี้น่ะจะปลูกได้แค่3 ปีแล้วก็จะเป็นดอกแล้วมันก็จะ ตายค่ะทุกคนเราจะต้องปลูกใหม่ ภายใน3 ปีหม่องนี้ก็มุมดอกไม้เฮ็ดไปซะละค่ะทุกคนเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ หอมก็งามๆนี่เห็นบ่กำลังเริ่มงามแล้วล่ะหอมนี่ จะได้กินใบไปละค่ะ กินใบกินหัวก็กินได้เพราะว่า ไอ้อยู่สองคนน่ะนะ ปลูกกินไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ผักน่ะนะก็ยังบ่เกิดเลยค่ะเพราะว่าอากาศเย็นเห็นไหม ผักชีผักไอ้สลัดน่ะนะเอาเกิดยามใดก็ยามนั้นล่ะค่ะ มาเบิ่งดอกไม้งามๆต่อ ดอกไม้งาม สีปีนี้เปลี่ยนสีชมพูโอรสที่เขาเอิ้น อันนี้ก็ ไว้จั่งซี้ล่ะเอ้าดอกดาวเรืองเพราะว่าทั้งมุมพู้นก็เกิดอยู่ ถ้าบ่เติบโตก็ค่อยเอาอั่นไปเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด <laughs> เฮ็ดจิ เอา สีแดง ทุกคน บรรยากาศดีสุดยอดเลยค่ะ ฟังเสียงนก เบิ่งดอกแอปเปิลนำค่ะทุกคน ไปเบิ่งดอกแอปเปิลใกล้ๆนะคะ รดผักแล้ว ดอกไม้แล้วก็มาดู ดอกแอปเปิลค่ะ ดอกแอปเปิลหอมบ่ดอกแอปเปิลหอมเด้อค่ะ หอมจริงๆด้วย ถ้าผู้ใดแพ้ก็เพิ่นก็ดมบ่ได้เนาะค่ะทุกคน ยายเจิ้มก็ไอ้ ดมได้อยู่ค่ะ จักสิติดบ่บุ ดอกกระดกอยู่ ไปทุกคนไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิ้มชนบทสวีเดน มื้อนี้ก็พาทุกคนหดน้ำดอกไม้หดน้ำไอ้ผักหดน้ำสตรอเบอรี่เด้อค่ะ แล้วก็ชมธรรมชาติค่ะทุกคนกับดอกไม้สวยๆ บ่หอมดอกค่ะทุกคน ดอกอันนี้เพิ่นก็สิเอิ้นชื่อว่า พาราโกนาภาษาสวีเดน ภาษาอังกฤษก็ Geranium Geranium บ่ถือบ่ถือก็ฟังไปเลยค่ะ ผู้ใดเว้า ภาษาอังกฤษเก่งก็แปลเอาเลยค่ะ เอาลมวีวีอีกแล้วค่ะทุกคน มันก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ อัน มันสิเอ็นบ่กล้องยายเจิมตั้งไว้จั่งนี้อ้วนเอ็นทุกคนก็จะลายหูลายตาซั่นเด้เอาอย่าฟ้าวล้มเว้ายังบ่ทันจบเลยเนาะ เป็นจั่งใดทุกคนมักบ่ธรรมชาติบ้านป่านี่ล่ะมักบ่มักก็ต้องเบิ่งไปเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในป่าค่ะบ่ได้ไปเจอแสงสีสีวิไลบ่ได้เจอผู้คนบ่ได้ไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมขึ้นรถสวยหรูคือเขาดอกค่ะยายเจิมก็เป็นคนยายเจิมมันบ้านอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน แต่ยายเจิมก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่เป็นอะไรไม่เคยคิดอิจฉาริษยาใครใครสิมีจั่งใดก็สร้างเพิ่นก็ขอเฮามีความสุขในตัวเจ้าของก็พอค่ะทุกคนจงพอใจในสิ่งที่เรามี แล้วเราก็จะมีความสุข นานเห็นบ่ผึ้งมาตอมเลยเห็นไหมยายเจิ้มพูดหวานนะยายเจิ้มเป็นคนตรงๆค่ะทุกคน ตรงไม่ตรงก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะยายเจิ้มก็อยู่ในป่าสองคนตายายอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าชอบอยู่อย่างนี้ค่ะทุกคน การที่มีเพื่อน ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ายายเจิ้มมาอยู่นี่นานก็ไม่ได้มีไอ้เพื่อนคนไอ้สวีเดนไม่มีเพื่อนคนไทยที่จะมาหากันแบบว่าจะมาอยู่นำกันอิหยังแบบนี้สนิทกันอิหยังแบบเนี้ยมันบ่มีนะคะทุกคนนั่นล่ะก็เลยอยู่แบบนี้ในป่าของเจ้าของแบบนี้ตลอดมาเลยค่ะทุกคน ก็อยู่กับแบบว่าไอ้อยู่แบบกับธรรมชาติชีวิตของเราอย่างนี้ก็พอแล้วค่ะทุกคน ขอให้คู่ครองของเรา ดีต่อเรานั่นก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะทุกคน คนอื่นนะเขาคนอื่นก็คือคนอื่นเขาไม่มาช่วยได้หรอกค่ะ คนที่ช่วยได้ถึงจะเป็นอย่างไรถึงจะทะเลาะกันอะไรกันเขาก็เป็นคนที่ช่วยเราถึงเขาจะเลวจะชั่วก็คือคนที่อยู่ด้วยนั่นก็คือคู่ครองของเรานั่นแหละค่ะที่จะช่วยเราได้เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยภาษาหรือว่าการอ่านการอะไรเราก็ไม่เก่งใช่ไหมคะสามีก็จะต้องช่วยเหลืออยู่ที่นี่นะคะแต่บางครั้งเราก็ไปเองมั่งแต่ตอนนี้ยายเจิ้มไม่ได้ไปสังคมฝรั่งไม่ได้ไปทำงานไม่ได้เจอผู้คนยายเจิ้มก็อยู่ในป่าอย่างนี้มีเพื่อนเป็นนกมีเพื่อนเป็นต้นไม้แล้วก็มีเพื่อนใน YouTube นะคะทุกคนได้เขียนได้คุยด้วยกันเพื่อนใน YouTube ทุกคนน่ารักทุกคนเลยค่ะยายเจิ้มว่าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายเจิ้มนะคะเอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนมาเว้าตามสไตล์ยายเจิ้มเพื่อเก่าล่ะค่ะก็ขอบคุณในทุกคนนั่นล่ะที่มารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจมาฟังไอ้เรื่องราวแล้วก็วิวสวยๆชีวิตของยายเจิ้มแล้วก็พระเอกค่ะทุกคนเอาลมแห้งแล้วทุกคนเอาหันมาทางนี้มันลมแห้งมันบ่จับเอาก็ได้เด้ล่ะไอ้คลิปอันที่ว่ายายเจิ้มเว้าเรื่องทำงานก็เว้าแห้งไปใส่อารมณ์เกินไปกะอันอย่าว่ายายเจิ้มเด้อค่ะอย่าด่ามาเด้อค่ะเพราะว่าผู้ใดบ่ถูกตัวเองนะไม่รู้หรอกค่ะยายเจิ้มถูกกับตัวเองแต่ลืมไปแล้วแต่ถ้ามาพูดมันก็จะมาแทงใจเราอีกนะคะทุกคนนั่นแหละทุกคนผู้ใดเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตนะไม่สามารถลืมได้หรอกค่ะทุกคนมันถ้าพูดขึ้นมามันก็จะนึกถึงขึ้นทันทีเลยเจิ้มเลยทำคลิปไปที่เรื่องทำงานน่ะพูดไม่พอพูดรุนแรงเกินไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่พัฒนาเป็นประเทศที่ดีอุดมสมบูรณ์ค่ะบริษัทแบบนี้ก็คงจะไม่มีเยอะเท่าไหร่หรอกนะคะนั่นล่ะทุกคนแค่นี้แหละต่อไปคลิปไอ้ที่ว่าสิเว้าเรื่องฟ้องร้องกันเจ้านายสิเป็นจั่งใดยายเจิมก็บ่ค่อยอยากเว้าหรอกเด้ค่ะแต่ก็สิเว้าเพราะว่าให้มันจบไปเนาะค่ะจบไปชีวิตของยายเจิมจนมาถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะเอาแค่นี้ล่ะขอบคุณทุกคนที่มารับฟังด้วยค่ะขอบคุณหลายรอบแล้วเด้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello beautiful flower. ยิ้มที่สวยกัน